พาเที่ยว พากิน พร้อมที่พักในเมืองน่าน
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan พวกเราจะพาไปเที่ยวในเมืองน่านกันนะคะ ซึ่ง อี พี นี้พวกเรารวบรวมภาพที่เราไปเที่ยวในเมืองน่านมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าอยู่ในเมืองแล้วห้ามพลาดเลยนะคะ ไปถ่ายรูปที่ซุ้มต้นลีลาวดีค่ะ ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลยค่ะโดยต้นลีลาวดีนั้นจะขึ้นสองข้างทางเดิน แผ่ขยายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ในรูปนี้พวกเราไปช่วงฤดูหนาวประมาณพฤศจิกาธันวาค่ะ ซึ่งใบก็จะร่วงโรยไปหมดแล้ว ก็จะเหลือแต่กิ่งก้าน แต่ก็ยังสวยงามอีกแบบนะคะ ซึ่งตรงซุ้มลีลาวดีนี้จะอยู่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะคะ สามารถเดินเล่นได้รอบๆถ่ายรูปได้หลายจุดเลยนะคะ ไหนๆมาน่านแล้วพวกเราก็ต้องจัดใส่เสื้อคู่ของน่านกันหน่อยนะคะ เทคนิคการถ่ายมุมภาพให้ดูเป็นคนแคระ ตั้งมือถือที่พื้นคนหนึงก็ยืนใกล้อีกคนก็ยืนไกลกล้องค่ะ จะถ่ายมุมไหนก็สวยทุกมุมนะคะ เพราะมีแสงและเงาของต้นค่ะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมต้นลีลาวดีแบบมีใบเขียวเต็มต้นเลยนะคะ ก็จะได้ใบสีเขียวๆเต็มต้นเลยค่ะ ไปช่วงประมาณปลายฤดูร้อนต้นฤดูฝนนะคะสองภาพนี้ถ่ายที่เดียวกันแต่ไปต่างฤดูกาลก็สวยคนละแบบนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในเมืองน่านก็จะมีวัดสวยงามมากมายเลยค่ะ เราจะพาไปชมวัดแรกก็คือวัดภูมินทร์นะคะ ไปชมบรรยากาศภายในวัดภูมินทร์กันค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะพบภาพกระซิบรักหวานอมตะ หรือที่รู้จักในชื่อปู่ม่านย่าม่าน เป็นหนึ่งในภาพวาดที่มีชื่อเสียงของด้านจิตรกรรมฝาผนังเลยนะคะ และด้านในมีไหว้สักการะพระพุทธรูปประติมากรสวยงามมากค่ะ ถ้าใครมาเมืองน่านก็จะเห็นสัญลักษณ์ปู่ม่านย่าม่านค่ะ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองน่านไปโดยปริยายค่ะ พวกเราขอตัดภาพไปอีกวัดเลยนะคะ ซึ่งวัดนี้เป็นจุดชมวิวสูงที่เห็นวิวเมืองน่านได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ก็คือวัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านนะคะ วัดพระธาตุเขาน้อย และยังได้นมัสการองค์พระใหญ่คู่บ้านคู่เมืองน่านด้วยนะคะ ซึ่งก็สามารถขับรถขึ้นมาที่ลานจอดรถได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบออกกำลังกายก็มาเดินขึ้นบันไดได้นะคะ เป็นบันไดนาค สามร้อยสาม ขั้นค่ะ ถ้าไหวก็มาพิชิตกันดูนะคะเพื่อนๆ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินเมืองน่านกันนะคะ Walking Street Night Food Market ค่ะ ตามปกตินะคะ จะเปิดทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ยังคงปิดอยู่ เพื่อนๆก็คอยเช็คใน Facebook กันดูนะคะ ที่ถนนคนเดินนะคะ มีสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามัดย้อม ของซื้อของกินของใช้ ของที่ระลึกของฝาก แล้วก็หรือจะเป็นชุดพื้นเมืองสวยๆ แต่ละร้านก็ราคาไม่เท่ากันนะคะ คือสามารถเดินช้อปปิ้งได้ยาวเลยค่ะ เป็นของฝากของที่ระลึกราคาก็ไม่แพงนะคะ ยิ่งโซนของกินนะคะ เพียบเลยค่ะ ถูกๆ แล้วก็อร่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่จะแนะนำนะคะ เป็นหมูทอดค่ะ ใส่มะแขวนหอมอร่อยมากๆ เมื่อเลือกซื้อของกินได้แล้วก็มานั่งทานหน้าบริเวณลานพื้นหน้าวัดภูมินทร์นะคะ ก็จะมีโต๊ะขันโตกให้พวกเราค่ะ อาหารพื้นเมืองเราก็ทานกันตรงพื้นเนี่ยแหละค่ะ เขาจะมีปูเสื่อให้ด้วยนะคะ ไปชมกันต่อจ้า เราจะแนะนำที่พักราคาหลักร้อยนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากถนนคนเดินประมาณ สามร้อย เมตร ชื่อที่พักเวียงภูมินทร์ค่ะ ที่พักเวียงภูมินทร์มีห้องให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ ราคาแตกต่างกันไปนะคะ ราคาก็จะรวมอาหารเช้า แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วยนะคะ พวกเรานอนที่ห้องนี้นะคะ เป็นเตียงเดี่ยว standard ค่ะ ราคาประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทขึ้นอยู่กับเทศกาลนะคะ แล้วก็ระบบการจองค่ะ แล้วก็ในห้องนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณทานอาหารเช้านะคะ Good morning ค่ะ เมนูอาหารเช้านะคะ เป็นแบบจัดเต็มอร่อยทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ถ้าที่พักในเมืองเต็มนะคะ แนะนำที่พักชื่อมีมีอาน่าน รีสอร์ทแอนด์โฮเทลค่ะ อยู่ห่างจากถนนคนเดินประมาณ สาม กิโลค่ะ ซึ่งห้องพักนะคะมีหลายแบบหลายราคานะคะ เริ่มตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทถึงประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเทศกาลนะคะ ห้องที่เราพักวันนี้ราคา เจ็ดร้อย บาท แล้วก็มีระเบียงหน้าห้องด้วยนะคะ สายของหวานห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชิมร้านขนมหวานป้านิ่มค่ะ เป็นร้านชื่อดังของจังหวัดน่านเลยนะคะ ของหวานป้านิ่มจะแบ่งเป็นสองเมนูนะคะ ก็คือเมนูร้อนและก็เมนูเย็นค่ะ พวกเราทานเป็นเมนูเย็นนะคะ ก็คือบัวลอยไข่หวาน มะพร้าวอ่อนใส่ไอศครีมค่ะ เป็นเมนูของหวานที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ปกติร้านของหวานป้านิ่มก็จะเปิดทุกวันนะคะ หยุดเฉพาะวันอังคารกับวันพุธค่ะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ แต่ด้วยช่วงสถานการณ์ตอนนี้ที่ร้านก็ยังปิดอยู่นะคะ ยังไงก็โทรสอบถามก่อนเข้ามาทานกันนะคะเพื่อนๆ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับพวกเรานะคะ ที่พาเที่ยวในเมืองน่านค่ะ และยังไงฝากติดตามรับชมตอนต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากนะคะ